สวัสดีครับผมบอลวันนี้ผมพามาอยู่กับเจ้าจิมนี่อีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมพามารีวิวเจ้าจิมนี่เมื่อตอนป้ายแดงเลยนะครับคลิปนั้นเนี่ยคนดูเยอะมากๆเลยนะครับยอดวิวเกือบ แปดหมื่น วิวด้วยกันหลังจากผ่านมาสองปีเนี่ยวันนี้ผมพามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมมีแต่งอะไรเจ้าจิมนี่ไปบ้างเดี๋ยวเราไปหาวิวสวยๆรีวิวเจ้าจิมนี่คันนี้กันนะครับไป ผมพามารีวิวที่นี่นะครับที่นี่ธรรมชาติสีเขียวสวยสดงดงามมากเลยนะครับที่นี่คืออ่างเก็บน้ำมวกเหล็กผมเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยมาที่นี่ประมาณสักสองชั่วโมงนิดๆเองนะครับก็จะได้วิวธรรมชาติวิวแบบสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำแบบนี้แล้วนะครับก็เจ้าจิมนี่คันนี้นะครับหลังจากที่ผมออกรถมาได้ประมาณเกือบสองปีนะครับตอนนั้นที่ผมรีวิวเนี่ยยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยคันนั้นก็เป็นคันสีขาวนะครับอันดับแรกที่ผมทำเลยนะครับก็คือสีรถทั้งหมดเลยนะครับสีรอบคันนะครับผมไม่ได้พ่นใหม่ทั้งหมดนะครับผม wrap สติกเกอร์นะครับอันนี้จากร้าน Infinity Car Wrap นะครับสีตัวนี้เนี่ยเรียกว่าสีกากี Green นะครับก็เป็นเหมือนสีเขียวแล้วแบบมีความตุ่นๆหน่อยนะครับก็คือผมเลือกแล้วว่าสีประมาณนี้สวยแล้วก็เข้ากับตัวรถนะครับผมก็เลยเลือกที่จะ wrap wrap เนี่ยอายุมันประมาณสักสามปีนะครับพอหมดสามปีผมก็จะไป ลอกออกแล้วก็จะ wrap เป็นฟิล์มใสหรือจะเป็นสีเดิมหรือสีใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ การ wrap นะครับนอกจากจะได้สีที่ถูกใจแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นการป้องกันแบบรอยขีดข่วนไปในตัวนะครับ ป้องกันการหินกระเด็นเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ มาโดนสีรถจริงนะครับ ก็การ wrap ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ มาถึงรอบคันนะครับ รอบคันเนี่ยผมจะแต่งจากร้าน Suzuki Jimny Shop Thailand นะครับ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นร้านต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นของศูนย์เอง อย่างเช่นของศูนย์นะครับ ที่ผมติดมาจากศูนย์เลยเนี่ยก็จะมี สาม อย่างด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ คิ้วกันสาดสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็ติดมาจากศูนย์ ชิ้นสองนะครับก็คือคิ้วกันกระแทกตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาจากศูนย์แล้วก็เอามาติดเองนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับบังโคลนนะครับ หน้าหลังที่เป็นสีดำตัวนี้ก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ ซื้อจากศูนย์มา นอกนั้นก็จะเป็นการแต่งของแบบร้าน Suzuki Jimny Shop ทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ตกแต่งเกี่ยวกับจิมนี่โดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่มีรถจิมนี่อยู่ก็แวะเข้าไปดูร้านนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นของเดิมของศูนย์ที่จะเป็นแบบดำด้านแบบนี้นะครับ แต่ว่ากระจังหน้าตรงนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นที่มันเป็นโลโก้ซูซูกิตัวใหญ่นะครับ ของเดิมที่มาเนี่ยจะเป็นแบบผิวด้านแบบนี้เลยครับ ผมไม่ได้พ่นด้านหรือว่าพ่นให้มันเงาขึ้นนะครับ ก็คือใช้ของเดิมเลย แต่ว่าตัวคำว่าซูซูกินะครับ ของเดิมมันเป็นด้านแล้วผมว่าสีตัวนี้มันจมไปกับกระจังหน้าไปหมดเลยนะครับ ไม่เห็นคำว่าซูซูกิเลย ผมก็เลยให้ร้านสติกเกอร์เนี่ยตัดมาเป็นคำพอดีนะครับ แปะตรงนี้ ผมว่ามันเข้ากับตัวรถแล้วก็ดูสวยมากเลยนะครับ มาถึงไฟนะครับ ไฟซ้ายขวาเนี่ยที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟกระพริบนะครับ ผมเปลี่ยนที่มันเป็นสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนเป็นสีรมดำแล้วก็ข้างในนะครับ เปลี่ยนเป็น daytime แบบนี้นะครับ เวลาเราขับรถปกติเนี่ย daytime ข้างในมันก็จะติดนะครับ แล้วก็ตรงไฟตรงนี้ที่เป็นวงกลมนะครับ ผมได้ซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จากร้าน Suzuki Jimny Shop Thailand อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็แปะตรงนี้นะครับ ผมว่ามันดูเข้ากันแล้วก็ดูดุมากเลยนะครับ มาถึงฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงหน้าคาร์บอนจากร้านโชวากาลาดนะครับ อันนี้จากประเทศญี่ปุ่นเลย อันนี้ถือว่าเป็นบานแรกในประเทศไทยด้วยนะครับ ผมว่างานเขาทำเนี้ยบแล้วก็สวยมากเลยครับ ฝากระโปรงหน้าตัวนี้เบามากเลยนะครับ เบากว่าฝาเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้น้ำหนักแค่ประมาณ หกกิโลเองครับ ของเดิมมันเป็นเหล็กมันก็หนัก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเบากว่าแต่มันก็แข็งแรงกว่านะครับ มันเป็นแบบ Kevlar แล้วก็จะมีกระดูกอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเขาจะทำเป็น Kevlar ลายสอง จะเห็นว่ามันเป็นลายเฉียงๆแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ต้อง wrap อะไรเพิ่มนะครับ แต่ผมกันกลัวว่าแบบหินมันจะดีดมันกระเด็นเนอะผมก็ไป wrap ใสมาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็กันฝากระโปรงไปด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถบ้างนะครับ ของเดิมมันสูงอยู่แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าผมปรับให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนิ้วหนึ่งด้วยนะครับ พอเราปรับสูงขึ้นอีกนิ้วนึงเนี่ย เราต้องเปลี่ยนข้างล่างช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งกันเซ เปลี่ยนทั้งอะแดปเตอร์กันเซ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คแล้วก็ strut ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ของ Cusco นะครับ มันสามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ สิบสี่ ระดับเลยนะครับ ก็เราปรับตรงนี้ให้มันใช้งานหนึ่งก็คือมันจะขับขี่สบายขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ยเวลาขับเนี่ยมันจะย้วยๆหน่อยนะครับ พอเราเปลี่ยนทุกอย่างแล้วเนี่ยผมว่ามันลงตัวขึ้น แล้วพอมันยกสูงขึ้นเนี่ยเราขับลุยน้ำในกรุงเทพเนี่ยสบายๆเลยนะครับ มาถึงเรื่องล้อกับยางบ้างนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อไซส์ สิบหก นิ้วนะครับ ของเดิมจะเป็นล้อไซส์ สิบห้า ล้อเนี่ยผมใช้ของเลนะครับ รุ่นแบบยอดนิยมเลยก็คือ ที อี สามเจ็ด แต่มีลงท้ายว่า เอ็กซ์ ที นะครับ จะเป็นลายประมาณนี้เลย สีเนี่ยจะเป็นสีกัน matte นะครับ ก็จะเป็นแบบดำด้านประมาณนี้ ผมว่าสวยดีเข้ากับตัวรถนะครับ ดูดุเลย แล้วก็ล้อตัวนี้เป็นล้อฟอร์ที่แบบ Ultra Light Made in Japan ด้วยนะครับ ก็คือมันจะน้ำหนักเบามากเลยนะครับ สี่วงนี้แบบเบากว่าของเดิมเยอะเลยนะครับ มาดูที่ขนาดยางบ้างนะครับ ยางตัวนี้ผมใช้ของ Toyo Tires นะครับ Open Country อาร์ ที นะครับ รุ่นนี้ก็คือ สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยลงท้ายว่า อาร์ ที นะครับ อาร์ ที เนี่ยย่อมาจากคำว่า Rough Terrain นะครับ จะเป็นยางไฮบริดที่ผสมกันระหว่าง All Terrain นะครับ All Terrain ก็คือตัวดอกยางมันจะแบบเรียบกว่านี้นะครับ ไว้วิ่งทางตรงวิ่งถนนปกติ แล้วก็ผสมกันระหว่างอ่า All Terrain แล้วก็ Mud Terrain นะครับ Mud Terrain ก็คือ เอ็ม ที จะเป็นยางวิบากที่แบบดอกยางหนากว่านี้นะครับ ก็คือไว้วิ่งลุยอย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฮบริดกันก็คือผสมระหว่างสองตัวนี้จะเรียกว่า อาร์ ที ก็คือ Rough Terrain นะครับ จะวิ่งทางถนนธรรมดาก็ได้ หรือวิ่งทางวิบากแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเบรกนะครับ เบรกเนี่ยก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยก็คือ N R นะครับ จะเห็นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เบรกมันก็ช่วยให้มันหนึบขึ้นนะครับ แล้วมันก็อ่าเบรกระยะสั้นลงด้วยนะครับ จานเบรกเนี่ยก็เป็นจานเบรกเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ก็คือของ N R เลยมันมาทั้งชุด ตัวนี้จานเบรกเนี่ยหน้ากว้างมันก็คือ สามร้อยสิบ มิลนะครับ มันจะใหญ่ขึ้นด้วย แล้วก็เขาจะมาพร้อมแบบสายถักต่างๆ แล้วก็จะมีใบรับประกันด้วยนะครับ มาดูไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นรมดำแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีบันไดที่เหยียบขึ้นนะครับ เนื่องจากเนี่ยผมยกสูงขึ้นมานิ้วหนึ่งนะครับ ความสูงเนี่ยจริงๆมันก็ระยะเอื้อมถึงนะครับ แต่ว่าผมติดบันไดกันนะครับ เวลาเราขึ้นเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับ เวลาเข้าออกรถหรือว่าจะวางของหยิบของนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของคนไทยเลยนะครับ ผมว่าเขาทำสวยดีขนาดมันพอดีกับข้างรถเลยครับ อันนี้ผมเพิ่งไปติดมานะครับ จากร้าน แอล ดับเบิลยู เอ็น สี่คูณสี่ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเขาทำจากเหล็ก แต่ว่าไม่ได้เหล็กแบบหนาแบบเหล็กตันนะครับ จะเป็นเหล็กกวง มีความแข็งแรงและมันก็เบานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ผมติดซ้ายขวาเลย ผมว่ามันเข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำแบบนี้มากเลยนะครับ มาถึงหลังคานะครับ ของเดิมที่มากับตัวรถนะครับ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อันดับแรกที่ผมทำเลยก็คือแรปหลังคาที่เป็นสติกเกอร์สีดำตัวนี้นะครับ ก็ผมว่ามันให้ความดุดันนะครับ แล้วก็เข้ากับฝากระโปรงเข้ากับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนนะครับเป็นอลูมิเนียม roof rack นะครับจาก Showa Garage ก็คือเจ้าเดียวกับที่ทำของตัวฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าดูผิวเขาดิครับ ผิวเขาเป็นเหมือนแบบเหล็กที่เป็นสีระเบิดนะครับ มันจะเป็นขรุขระแบบนี้ ผมว่ามันดูดุดันเข้ากับตัวรถดีนะครับ ด้านบนเนี่ยก็สามารถวางของได้แบบเต็มพื้นที่ของหลังคาเลยนะครับ ของ Showa Garage นะครับ ก็จะมีแบบเป็นสองตอนแบบนี้ที่วางแบบครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็เป็นสามตอนแบบนี้นะครับ ที่วางเต็มหลังคา ผมว่าอันนี้เนี่ยก็เหมาะแก่การแบบไปแคมปิ้งวางของต่างๆ เต็นท์ต่างๆ ก็วางด้านบนแบบนี้ได้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ side rack ตัวนี้จาก เอ พี โอ จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเนี่ยของ Rotopax นะครับจาก ยู เอส เอ เลยนะครับ ตัวนี้ก็ผมสั่งมาสองสีด้วยกัน สีดำกับสีแดงนะครับ สีแดงจะเอาไว้ใส่น้ำมันนะครับ ก็คือคันนี้เนี่ยถังน้ำมันมันเล็กนะครับ มันจุได้น้อย ก็มีตัวนี้ก็คืออุ่นใจขึ้นเวลาเราขึ้นป่าขึ้นดอยต่างๆนะครับ ก็มีตัวนี้ช่วย แต่ว่าที่ผมเลือกสีดำนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเข้ากับตัวรถ เพราะผมไม่ได้ไปแบบไกลๆนะครับ ก็เติมน้ำมันก็เพียงพอ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีดำก็ข้างในเป็นเติมน้ำนะครับ ผมลองเปิดให้ดู ตัวนี้มันก็จะแข็งหน่อยนะครับ อ่ายกออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นสีแดงนะครับ เราก็สามารถไปเติมน้ำมันฝั่งนู้นได้ แต่อันนี้เนี่ยสีดำนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของน้ำเปล่า ผมเติมไปนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ต้มน้ำหรือว่าจะแบบทำล้างรถล้างล้อแบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ข้างในก็มีน้ำจริงๆนะครับ อ่า สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ ผมพามาดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี รมดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จากญี่ปุ่น ล้อตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยผมเอาออกไปแล้วนะครับ ก็คือเอาออกปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันก็เบาลงเยอะเลยนะครับ ผมก็ติดเป็นฝาตัวนี้ที่เขียนว่าจิมนี่แทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ชุดลากเรือนะครับ จากร้าน ดี ทู Auto Rack นะครับ ก็ติดมานะครับ ตัวนี้ก็ผมว่ามันใช้ลากเรือจริงได้แหละ แต่ผมติดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เคยลากเรือจริงสักครั้งนะครับ ก็ติดมาไว้ ตรงนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ท่อด้านหลังนะครับ ผมเปลี่ยนทั้งเส้นเลยของ ฟูจิซูโบะนะครับ ตัวนี้ก็จากของญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกันนะครับ มาดูบันไดนะครับ บันไดเนี่ยของเดิมผมเคยติดที่เป็นแบบราวแบบนี้นะครับ ผมว่ามันแบบดูใหญ่แล้วก็เทอะทะไปหน่อย ผมเลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถพับออกมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เหยียบแล้วก็หยิบของแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า มันสามารถหยิบของแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นไปสองชั้นหยิบของวางของแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีติดตัวนี้เสริมมาด้วยก็คือที่เปิดขวดนะครับ ก็ใครไปตั้งแคมป์เนี่ยที่เปิดขวดแบบนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีโครงกระดูกที่เป็นของฝาคาร์บอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าเขาทำดีแล้วก็แข็งแรงเนี่ยน้ำหนักเบามากเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ที่ผมทำนะครับจริงๆเป็นเครื่องเดิมเลยนะครับ ที่ผมติดนะครับก็คือตัวนี้ของ Cusco นะครับ Made in Japan นะครับ ก็คือค้ำหน้า ตัวนี้นะครับก็ช่วยในการเราเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งของเดิมเนี่ยปกติท้ายมันจะย้วยๆปัดๆหน่อยนะครับ พอมีตัวนี้เนี่ยทำให้โค้งได้แบบดีขึ้นแล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมจูน stage หนึ่งนะครับ มันจะไม่มีผลกับประกันรถต่างๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเปลี่ยนท่อนะครับ ท่อผมเปลี่ยนแล้วเป็นของ Fujitsubo นะครับ แล้วก็กรองอากาศเนี่ยผมก็เปลี่ยนข้างในนะครับเป็นของ Grady แล้วก็ตัวนี้นะครับได้การจูนแล้วก็ขึ้น dyno มาแล้ว ตัวนี้เนี่ยผมจูนเพื่อมันเร่งได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาปกติถ้าขับนะครับมันมีสี่เกียร์ เวลาการต่อรอบของเกียร์เนี่ยมันจะแบบรอรอบหน่อยนะครับ พอเราไปจูนมาเนี่ยมันลดปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเวลาขับเนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์มันก็จะ smooth ขึ้น เร่งมันก็จะแรงขึ้นนะครับ ผมว่าใครมีจิมนี่นะครับก็รู้ปัญหานี้ดีนะครับ ก็ไปทำ stage หนึ่งแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในรถนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมพามาอยู่ข้างในนะครับ คันนี้เนี่ยเกือบสองปีแล้วนะครับ มาดูเลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่าน้อยมาก เพราะผมวิ่งจริงๆก็คือวิ่งไปตรวจงานบ้างนะครับ วิ่งแบบแค่เสาร์อาทิตย์บ้างประมาณนี้นะครับ ภายในคันนี้นะครับ ผมจะทำให้มันเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากเบาะ เบาะบายจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาพร้อมรางตัวนี้นะครับ ก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ JB74 ก็คือของจิมนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เบาะบายชื่อรุ่นว่า Eurostar สอง นะครับ จะเป็นผ้าสีดำ Alcantara ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีแค่ตรงกลางนะครับ เป็นผ้าที่เป็นผ้าตะข่ายแบบนี้นะครับ เวลานั่งนะครับ มันนั่งกระชับตัวดีครับ แล้วก็มันโอบตรงไหล่ตัวนี้ แล้วก็ตรงปีกมันนะครับ ก็ไม่ได้แบบเตี้ยมาก แล้วก็สูงมาก มันแบบกลางๆนะครับ เวลาขับก็สบาย แต่ว่ามันอาจจะแข็งกว่าของเดิมหน่อยนะครับ เพราะของเดิมเนี่ยมันจะแบบเน้นนุ่มนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ภายในทั้งหมดนะครับ ผมทำเป็นสีดำของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบสีครีมอ่อนๆ สีเทาอ่อนๆนะครับ ผมทำตั้งแต่ผ้าหลังคานะครับ แล้วก็ตัวเสา A ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้กันแดดนะครับ ก็คือทำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ด้วยไฟตรงนี้แล้วก็มือจับต่างๆนะครับ ตัวนี้จากร้านวิชัยการช่างนะครับ จากที่ตรงห้วยขวาง ก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมว่าฝีมือเขาดีมากเลย ทำเนี้ยบเนียนเหมือนแบบของเดิมที่ให้มามันเป็นสีดำเลยครับ ผมว่าสวยกับเป็นภายในที่เป็นสีครีมหรือสีเทาอีกนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ผมจะใช้ของ iRoad นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ทู นะครับ ก็ตัวนี้เลยทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังนะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลำโพงผมติดเพิ่มนะครับ ก็คือเสาตรงนี้จะไม่มีลำโพงนะครับของเดิม แล้วก็เปลี่ยนลำโพงใหม่ด้วยนะครับของโมเรลนะครับ อันนี้ลำโพงข้างหลังผมก็ติดเพิ่มนะครับ ของเดิมมันไม่มีนะครับ เสียงมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นด้วยเป็นทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับจอถอยหลังนะครับ ที่แบบชัดเจนมากเลยนะครับ ก็จะมีมาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าของ ดี ที อี นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็ลำโพงทั้งหมดรวมถึงหน้าจอแล้วก็กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ผมทำจากร้าน Lucky Sound Pro Shop นะครับ ก็เขาดูแลเรื่องเครื่องเสียงเรื่องต่างๆนะครับ ใครสนใจก็ไปที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น กระจกมองหลังนะครับ ของเดิมมันจะอันนิดเดียวเองครับ ผมอันใหม่นะครับ ก็คือมันไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ตัดแสงด้วย วิธีการทำก็คือเขาแค่ครอบลงไปหน้าหลังแบบนี้นะครับ เราก็จะได้อันเนี้ยที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้ผมว่าเข้ากันนะครับ แล้วก็สวยดีด้วยนะครับ มาถึงตรงกลางนะครับ ตรงนี้ผมมีการครอบที่มันเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ อ่า ให้มันแบบเป็นจุดเด่น เฉพาะตรงนี้ก็ไปปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ผมติดสวิตช์ตรงนี้เพิ่มนะครับ เพื่อให้เวลาเปิดปิดกระจกเนี่ยมันเปิดปิดง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะสูงหน่อย ด้านซ้ายเนี่ยเปิดกระจกฝั่งซ้ายนะครับ ด้านขวาเป็นกระจกฝั่งขวานะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ scuff plate เนี่ยผมก็เลือกเป็นโทนสีดำที่แบบเป็นปัดประมาณนี้นะครับ ลวดลายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลายเหล็กนะครับ ก็คือผมว่ามันสวยดีนะครับ มันดูแบบดุดันดูแข็งแกร่งดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีข้างๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเป็นสี่ชิ้น แล้วก็จะมีด้านหลังอีกชิ้นหนึ่งทั้งหมดเป็นห้าชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังกันต่อนะครับ ผมพามาชมด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่ทำเลยนะครับ ก็คือโช้ค โช้คตัวนี้เนี่ยของเดิมนะครับ มันจะไม่ได้หยุดแค่นี้ มันจะเปิดสุดเลยนะครับ บางทีเราเปิดเปิดทิ้งไว้เนี่ย มันมันเด้งโดนประตูหรือเด้งโดนอะไรได้นะครับ ผมก็ซื้อโช้คตัวนี้ใหม่ โช้คตัวนี้เนี่ยปรับได้สามระดับนะครับ ปรับระดับนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับให้กว้างขึ้น หรือว่าจะปรับให้กว้างขึ้นสุดๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแบบนี้คือแบบปกติ มันก็จะมีโช้คมันจะล็อกได้สามระดับนะครับ เวลาปิดก็ปิดปกติเลยครับ อ่า แต่เวลาเปิดเนี่ยมันจะออกมาแค่นี้ อ่า ผมว่ามันกันได้นะครับ เวลาเราจะไปชนอย่างอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะมีค้ำหลังด้วยนะครับ ก็จะมีค้ำหน้าค้ำล่างแล้วก็ค้ำหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เอาไว้แบบตากผ้านะครับ ก็เอาไว้แบบค้ำให้ตัวนี้เนี่ยมันไม่โยนตัวแล้วมันก็รถมันแข็งขึ้นนะครับ ผมมีติดตะแกรงซ้ายขวาเพิ่มนะครับจาก ไอ พี เอฟ นอกจากความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดูสวยดูดุแล้วนะครับ มันแขวนของจริงๆได้ด้วยนะครับ ข้างนี้เนี่ยผมมีแขวนค้อนแขวนจอบนะครับ แล้วก็จะมีแขวนแบบตลับเมตร ตัวดับเพลิงแบบนี้แขวนใส่ของแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ผมมีตัวเกี่ยวตรงนี้ เอาไว้เกี่ยวพวกถุงแกงต่างๆนะครับ เวลาเราไปข้างนอก แล้วก็ด้านขวานะครับ ผมมีที่ตัวนี้ด้วยนะครับ ติดเพิ่มนะครับ ก็คือเอาไว้เกี่ยวหัวหมอนที่นั่งข้างหลังนะครับ พอเราพับที่นั่งข้างหลังไปเรียบแล้วเนี่ย บางทีหัวหมอนมันชนกับที่นั่งของคนขับนะครับ ก็เอาตัวนี้มาแขวนแทนนะครับ พอเราจะนั่งแล้วค่อยตัวนี้มาติดนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมก็พับเบาะเรียบไปเลย แล้วก็จะมีผ้ายางตัวนี้นะครับด้านหลังที่เป็น scuff plate นะครับ ที่ผมบอกว่าจะเป็น scuff plate สีดำก็เหมือนกับซ้ายขวาตรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เป็นลายเหล็กแบบนี้เลย เข้ากับตัวพรมยางแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ที่ผมพามารีวิวเจ้าจิมนี่อีกครั้งนะครับหลังจากผ่านมาสองปีแล้วก็ผมว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่แบบเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของผมครับตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบรถประมาณนี้มากเลยนะครับพอโตมาเนี่ยก็ได้มาแต่งรถคันนี้ได้ซื้อรถคันนี้นะครับก็เป็นรถที่แบบถูกใจมากเลยวิ่งเวลาวิ่งในกรุงเทพนะครับก็ขับสบายๆครับไม่ได้แบบขับเร็วหรือว่าต้องแบบการ speed ต้นหรืออะไรที่แบบเร็วๆนะครับ แล้วพอแบบเวลามีน้ำท่วมฟุตบาทอย่างเงี้ยคันนี้ก็ลุยสบายๆนะครับในกรุงเทพไม่ต้องกลัวเลยเรื่องน้ำท่วมนะครับผมว่ารถคันนี้นะครับนอกจากเกียร์ที่เป็นออโต้แล้วเนี่ยอย่างอื่นผมว่าเป็น manual หมดเลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยแบบน้อยมากเลยอ่ะผมว่าการที่มีเทคโนโลยีน้อยๆเนี่ยก็เป็นข้อดีนะครับในการบำรุงรักษาก็ง่ายนะครับหาอะไหล่ง่ายแล้วก็ของแต่งก็เยอะนะครับก็ใครชอบนะครับก็สามารถซื้อแล้วก็มาเป็นเพื่อนผมอยู่ในคลับเดียวกันได้เลยนะครับใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปชมเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับการออกแบบอะไรตามผมไปชมใน อี พี หน้าขอบคุณครับ